ดีครับพบกันอีกแล้วนะครับ ช่องมอมอวอลเลย์คลิปนี้เราก็มาพูดอีกหนึ่งประเด็นของบุ๋มบิ๋มชัชชุอรโมกศรีนะครับ แน่นอนว่าตอนนี้เธอก็สามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดปังนะครับ ในทุก skill ไม่ว่าจะเป็นการรุกการรับ หรือว่าความฉลาดต่างๆ รวมไปทั้งการเสิร์ฟครับ ที่สามารถช่วยทีมได้แบบสุดปังจริงๆนะครับ ก็มีประเด็นที่แฟนๆ ได้พูดถึงบุ๋มบิ๋มอีกหนึ่งประเด็นนะก็คือเห็นฟอร์มบุ๋มบิ๋มแบบนี้แล้ว จะมีทีมกลางๆ หรือว่าต้นๆตาราง สนใจที่จะซื้อตัวบุ๋มบิ๋มไปเล่นในฤดูกาลหน้าหรือเปล่า รวมทั้งลีกอื่นๆนะครับ ก็ต้องบอกเลยว่าสำหรับบุ๋มบิ๋มแอดคิดว่ามีหลายทีมแล้วก็หลายที่เป็นที่สนใจแล้วก็จับตาบุ๋มบิ๋มอยู่แล้วครับ ก็ฟอร์มการเล่นสามารถช่วยทีมได้ขนาดนี้นะครับ แต่สุดท้ายแล้วนักกีฬาก็ต้องเป็นผู้เลือกนะครับว่าต่อกับที่ไหน ซึ่งถ้าซาริเย่ยังคงสนใจบุ๋มบิ๋มแล้วก็อยากต่อสัญญากับบุ๋มบิ๋มอีกในฤดูกาลหน้า บุ๋มบิ๋มก็อาจจะต่อก็ได้นะครับ เพราะว่ามีในเรื่องของความสบายใจหรือว่าความสนิทสนม การทำงานที่ค่อนข้างที่จะรู้กันแล้วนะครับ ก็เลยอาจจะลงตัวกัน บุ๋มบิ๋มอาจจะเลือกต่อที่ซาริเย่อีกก็ได้ครับ ซึ่งก็ต้องปล่อยให้เป็นอนาคตนะครับ แต่ปัจจุบันบุ๋มบิ๋มสามารถโชว์ฟอร์มได้อย่างสุดปัง แล้วก็ยังคงเล่นให้กับซาริเย่อยู่ เราก็มารอเชียร์เธอ แล้วก็ให้กำลังใจเธอในทีมซาริเย่กันต่อนะครับ ขอให้ทำผลงานได้ปังๆ เราก็มารอเชียร์เธอ แล้วก็ให้กำลังใจเธอในทีมซาริเย่กันต่อนะครับ ขอให้ทำผลงานได้ปังๆ ยิ่งๆขึ้นไป ส่วนอนาคตค่อยว่ากันครับ